ปลางานดึกยุบยุบอยู่ติดไปพุ่นนี่ เหยื่อปลาหมึกผมทำงานแล้ว สุดยอดนั่นนั่นนั่นเห็นปะ นั่นนั่นพี่น้อง ติดไปพุ่นนี่ ปลาลองเบิ่งกันนะ เป็นจังได เหยื่อปลาหมึกแห้งผมเป็นจังได คาเหรอ โอ้โห เป็นจังไดครับ ที่เดียวว่าปลดบ่ได้หรอกครับอันนี้ตัวน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน ใส่เบ็ดแล้วแล้วยามกลับมา เป็นไดครับที่เด็ดบ่ครับ เป็นจังไดพี่น้อง ฤทธิ์เดชเหยื่อปลาหมึกผม ดึงไปไม่ว่างหันไหม โอ้ บ่ธรรมดา สูตรนี้ได้การพี่น้อง สูตรนี้เด็ด โอ้โหพี่น้องยามยามจะมาเบิ่งน้ำกันอีก สุดยอด <laughs> ดึงอยู่สองหลังบอกว่ามีสูตรเด็ด <laughs> ผลงานเมื่อคืนครับพี่น้อง ฝนตกโอ้ย ซื่นละ ใบบักม่วงเอ้ยยังก็ดอกบักม่วงติดละ ฝนทำดอกบักม่วง มาพี่น้องมายามเบ็ดน้ำกันครับ ตรงที่มันมีงูนี่แหละนี่ ขี้ดื้อครับงูตัวนี้ออกมากินปลากันเซย นึกว่าติดเบ็ดที่ไหนได้ว่าแม่นครับสิกินปลากัน โอ้ยปวดแล้ว มาไปเบิ่งน้ำกันครับยามคืนก็บ่ได้ยามคือเก่าแล้วครับยามแต่ยามมื้อเช้า ร้อนดีอยู่ เดี๋ยวพ่อ มันดึงมันหยังก็จังสิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับยามไปเบิ่งก่อน นี่แหละเบิ่งใส่ อันนี้มายามด่างตัวนี่เนาะ นี่มุนอุยปุยบ่พี่น้องแต่อยู่บ่ แล้ว ดึงไปบ่อยู่จ้อยบ่ได้มายามยามคืน ได้การบ่ครับเหยื่อปลาหมึก ธรรมดาบ่มักใส่จักเที่ยก็เป็นเหยื่อปลาหมึกนี่ล่ะมันบ่ถูก อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ครับ นอนเมบเลยเบ็ดผม เมบเลยเมบเลย อิหยังล่ะ รู้สึกเป็นงูเหลี่ยมอีกเด้อ โอ้ย ปลาค่อกันเมียบคือกัน คือเมียบคักเมียบแน่แต่สันนะ ประเดิมแล้ว ช่อนน้อยตัวหนึ่ง เมียบเอ็ดเลดบ่ กะมันกินลึกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมยังจะมาเก็บทีหลัง ใส่ไว้ก่อน ไว้จั่งซี้ละ ค้างไว้ก่อน เหยื่ออันนี้ตั้งกินลึก กินเข้าไปจน ส่วนสิฮู้ว่ามีเบ็ด ก็คือติดเลยล่ะ เอา หนึ่งแต้มแล้วครับ ไว้ก่อน จะมาเก็บทีหลัง ยามมาได้สี่ห้าหลังครับผม หลังที่ห้าก็แม่นเลย หลอนดีอยู่ครับผม หลอนทุกหลังเลย ปลาค่อน้อยผมหลุดแล้วพี่น้อง วันตัวนี้แหละที่ติด หลุดแล้ว หลุดแล้ว โอ้ หลุดได้ โอเค ตัวน้อยโพดบ่เอา แต่ว่าติดอยู่หลังนี่แหละเมื่อวานครับ ที่ใส่แล้วแล้วย่างกลับมา โอเคครับผม ยังเห็นชัดเจน พุ่น ก็สิถืกงูเหลี่ยมสิมากินอีกนี่ คิดว่า คันบ่แม่นงูเหลี่ยมก็สิเป็นอีหยังมากินครับ หน้ามุนอีปุ้ยเลย กัดจนหัวอันนี้ ลักษณะที่นี่ กัดหัวไหมพี่น้อง เพราะว่าโตที่มันกินนั่น มื้อนั้นที่มันมากินปลาค่อผมนั่น มันก็บ่ได้ติดเบ็ด ผมนึกว่าติดเบ็ดงูเหลี่ยม ก็คาบหัวจั่งซี้ล่ะ คาบให้มันตายก่อน ดีดี เดี๋ยวยังสิกลับมาปลดครับ เบ็ดซุมนี้ไว้นี่นำก่อน เจอไอ้เหลี่ยมทำงานอีกคือใดบุ ดี ก็โอเคครับผม ก็สิมาถืกเบ็ดเพิ่นคือใดบุ เพิ่นเจ้านำเอา หากินปลา เหลี่ยมออก คือเหลี่ยมอีหลี ตัวซ้ำๆนี่หลายพี่น้อง ว่าให้เจ้ามาใส่เบ็ด มื้อวาน มื้อก่อนนี่ผมมาใส่ คันได้มีฮอยใส่เบ็ดอยู่ ติดเบ็ดคันเจ้าคือใดบุ เจ้านำเอา ตายเล็ด ดึงไปดีดีเด้อพี่น้อง บ่อยู่จักอัน บ่ได้มายามยามคืนคือว่าแหละ เบิดละพี่น้อง เบ็ดดวงน้อย บ่อยู่ปลาค่อ อยู่ใดบุ ลากดีดี ไป กลับไปเอาตัวนั้นกับซุ้มนั้น ได้สองตัวอยู่พี่น้อง ปลาค่อน้อย อีกตัวหนึ่งถืก อาจจะเป็นงูเหลือมละกัดมัน เหลือมอ้อ เหลือมหยังบุล่ะ กินหัวเลย กะหลอดดีอยู่ครับผม บ่ค่อยอยู่ บ่ได้มายามยามคืน ใส่ติดพื้น แล้วก็ใส่ฝั่งๆ เป็นแปนเด้อพี่น้อง ได้การอยู่ เพราะว่าเหยื่อนี่ ผมใส่ยามใดบ่ได้จักเทื่อ เนื่องจากว่าใส่เลิกแล้วใส่บ่ติดพื้น บ่มีปลามากิน ลองเบิ่งเด้อครับ ถ้าอยากลองเหยื่อปลาหมึกแห้ง สองแต้มน้อยๆ ตัวนี้ก็สิปลดละมั้ง คนใสเอาละติ <laughs> ปลาหมึกยังอยู่อยู่ ฝนก็สิตกมาอีกครับ แต่ว่าก็สิเอาเมือให้ไก่อยู่ดอกพี่น้อง ไข่ก็ถิ่มไว้นี่ ถิ่มไว้นี่ก็งูเหลือมแหละสิมากินมัน ตัวนี้ก็ไปปลดอยู่บ้านครับ ไป สวัสดีครับพี่น้อง เอาอยู่ดอกไปให้ไก่